สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างทีมกันบ้างเขาบอกว่าคนเราทำธุรกิจเนี่ยผู้ชายจะมีจุดเด่นก็คือการสร้างทีมให้เราแข็งแกร่งหรือเครือข่ายหรือ network ที่เราหามาได้เนี่ย คุณสมดีมีวิธีการในการสร้างทีมยังไงฮะให้แข็งแรงเติบโตและประสบความสำเร็จ
อ๋อเบื้องต้นเราจะดูว่าตามที่ผมเข้าไปศึกษาวิธีการทั้งหมดเนี่ยนะครับพอได้วิธีการแล้วเนี่ยผมจะเริ่ม ดูว่าคนที่จะมาทำงานกับเราเนี่ย เริ่มจากแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ครับ
นะครับในการกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นผู้บริโภคผมก็จะแยกไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ทำทำไปมั่งหยุดมั่งหรือมียอดมั่งผมก็จะแยกไว้กลุ่มหนึ่ง
ครับ
แต่พอกลุ่มนักธุรกิจ นี่ครับที่จะสร้างเป็นเป็นทีมเนี่ยเป็นองค์ประกอบให้ธุรกิจเราเติบโตเนี่ย
ครับ
ผมก็จะเฟ้นเอาว่า กลุ่มที่จะทำเป็นธุรกิจเนี่ย แนวคิดผมจะลองถามมันเหมือนเราเริ่มเริ่มต้นที่เข้ามาธุรกิจเราคิดยังไงแล้วลองถามคนที่จะมาทำเนี่ยนะครับ
อืม
เขามีแนวคิดเหมือนเราไหมคล้ายๆเราไหม
เหมือนถามถามใจตัวเองก่อนว่า
ครับ
ตอนเราเป็นคนใหม่ในใจตอนนั้นน่ะคิดอะไรอยู่
ครับ
แล้วถ้าเราเป็นคนอยากทำธุรกิจเราอยากรู้ว่าคนเหล่านี้คิดเหมือนเราไหมตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
เราตรวจสอบเขายังไงอะ
ก็จะถามว่าแนวคิด
ตรวจสอบความคิดเออ
วิธีคิดเขาเลยพอเล่าเรื่องราวของกิฟฟารีนทั้งความสวยงามทั้งความสำเร็จของผู้บริหารหลายๆท่าน
ครับ ครับ
ให้เขาฟังและจากที่เขาเป็นนั่งฟังกับเราหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ลองถามเขาว่ามีความรู้สึกยังไงและคิดยังไงกับกิฟฟารีน
อืม ครับ
ถ้าแนวคิดมันคล้ายกันผมก็จะเริ่มพาน้องเขาเนี่ยศึกษาอย่างถ่องแท้ในเรื่องที่มาของรายได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลงภาคสนามเลย
ครับ
จะประกบคนนั้นเป็นเป็นคนๆไปเลยครับอาจารย์
อืม เราก็เลือกดูแลให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคน
ครับ
นะครับทีนี้ทีมงานของเราก็จะมีหลากหลาย
ครับ
เรามีวิธีสังเกตไหมพอจะเล่าจริงๆมันคงไม่ใช่สูตรสำเร็จนะ
ครับ
พิจารณาว่าใครคนไหนเป็นเพชรเม็ดงามคนนี้มีแววคนนี้น่าจะเป็นผู้นำได้ดีมันฉายแววออกมายังไงเราสังเกตได้ไหมฮะ
หนึ่งความสม่ำเสมอของคนนั้นนะ
ความสม่ำเสมอครับ
ครับ ความสม่ำเสมอก็คือว่าวันนี้เราลองถามเขา แค่แค่แกล้งออกไปดูว่าวันนี้เขาออกไปทำงานไหม
ครับ
นะครับไม่มีหลายคนโกหกนะอาจารย์
อืม
นะแต่คนที่ที่ใช่เนี่ยนะครับแค่เราออกไปดู แต่ไม่ไม่ไม่ไปเจอเขาที่บ้าน เขาบอกว่าเขาไปทำงานที่นู่นที่นี่เราแอบไปดู
ครับ
ถ้าเห็นก็แสดงว่าใช่
อืมข้อแรกเลยดูเขาทำงานไหมแล้วเขาสม่ำเสมอหรือเปล่า
ครับ ครับ
ครับ
นะเบื้องต้นเราก็จะดูว่าแนวคิดวิธีการและชวนเขาห้องอบรม
ครับ
แล้วให้สินค้าบอกว่าพรุ่งนี้นะน้องเราจะไป ที่ศูนย์กัน
ครับ
มีการโค้ชกัน แล้วน้องเนี่ยต้องพูดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลองดูนะ
ครับ
พอให้งานไปเนี่ยมันเหมือนกับเราเป๊ะไหม
ครับ
นะครับเหมือนกับแม่ทีมมาให้เราพอเขาให้เราเนี่ยเราออกไปทำแม่ทีมบอกโอเคเราก็ลองให้เขามั่งนะฮะ
ครับ
พอเขาทำต่อก็เหมือนก็เหมือนเรา
อืม
นะถ้าถ้าเขาเหมือนเราก็แสดงว่าอย่างน้อยเขามาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะไอ้ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะพาน้องเข้าไปดูผู้ประสบผลสำเร็จของงานของธุรกิจกิฟฟารีนนะฮะ
ครับ
ที่ล่าสุดของงานของครบสิบแปดอ่า
สิบแปดปี
สิบแปดปีกิฟฟารีนก็พาน้องเขามาดูเขากลับไปตื่นเต้นนะอาจารย์
ครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการที่เราจะค่อยๆสังเกต ก็เรียกว่าเราเป็นผู้นำทีมเนี่ยเราต้องเป็นคนช่างสังเกตด้วยนะฮะว่าว่าทีมของเราเนี่ยใครมีฝันขนาดไหนและลงมือทำตามฝันของตามขนาดความฝันของตัวเองหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้การสร้างสายสัมพันธ์พอทีมงานเติบโตขึ้น ผมพูดเผื่อบางคนกลัว บอกถามผมบอกอาจารย์ เกิดเรามี downline เยอะๆ เครือข่ายเยอะๆเนี่ยจะดูแลยังไงให้ทั่วถึงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะน้อยอกน้อยใจบ้างหาว่าเราไม่ไปหา หาว่าเราไม่ค่อยไปเจอจะทำยังไงให้สายสัมพันธ์ระหว่างเรากับทีมงานเนี่ยแน่นแฟ้นอยู่ตลอด
ตัวนี้ผมจะไม่ผมจะไม่เลือกว่าคนนี้ทำคนนี้ไม่ทำทั้งองค์กรทั้งหมด
ครับ
นะครับเวลาผมจะพบปะกันกับลูกทีมทั้งหมดเนี่ยผมจะจัดที่บ้านนะฮะ
ครับ ครับ
ที่บ้านหรือก็ที่ศูนย์หรือก็จะมีรถนะฮะจะมีรถไปสัมมนากัน
ครับ
นะฮะไปสัมมนาไปทัศนาจรในกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่เลือกนะครับว่าคนนี้ทำเป็นธุรกิจคนนี้ไม่ทำไม่ไม่ไม่ได้เอาเข้ามาไม่เลือกงั้นฮะเอาทั้งหมดเลยนะฮะผมจะสร้างสายสัมพันธ์ก็คือวันนี้นะครับถ้าวันนี้มีงานที่จะพบปะกันเนี่ยผมจะเชิญเข้ามาหมดเลย
ครับ อืม
อย่างหน้าเทศกาล
ครับ
นะครับใหญ่ๆเนี่ยเราจะชวนเข้ามาแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้นำหลักๆเนี่ยจะคุยกันตอนเช้าในเรื่องงาน
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่สังเกตคุณสมดีก็คือ อย่าไปดูนะว่าคนไหนยอดเยอะ คนไหนยอดน้อย downline คนไหนทำงาน
ครับ
คนไหนไม่ทำงาน แต่เราต้องคิดว่านี่คือทั้งหมดของคนในเครือข่าย
ครับ
สายสัมพันธ์ต้องสม่ำเสมอ เพียงแต่ว่าการลงมือพูดเรื่องบางเรื่องเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับคนแต่ละคนเท่านั้นเองแต่สายสัมพันธ์ต้องสม่ำเสมอ
ครับ ครับอาจารย์
อย่าไปเลือกที่รักมักที่ชังเช่น
ใช่ฮะอาจารย์
ไปใกล้ชิดกับคนยอดเยอะ
ครับ
โดยที่ลืมคนที่ไม่ค่อยมียอดไป อันนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหม คุณสมดีกำลังจะบอกแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่อาจารย์ฮะเพราะว่าเรื่องสายสัมพันธ์เนี่ยก่อนธุรกิจจะเกิดเนี่ยตัวสายสัมพันธ์มันต้องมาก่อนนะ
ครับ ครับ
ผมเห็นหลายๆอย่างที่ไม่ใช่งานกิฟฟารีนนะฮะมันก็มีแค่กระทบกระทั่งงานนั้นสะดุดแต่วันนี้ถ้าเราทำเป็นยิ่งมันมันไม่มีเจ้านาย
ครับ
เพราะงานเราไม่มีเจ้านายไม่ได้ไม่ได้ตายตัวว่าน้องต้องไปทำไม่ได้นะไม่ได้ฮะ
ครับ
อย่างน้อยๆก็บอกว่าวันนี้ความสวยงาม
ครับ
นะฮะและสายสัมพันธ์เนี่ยมันจะแน่นแฟ้นก็อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะคุยเราจะให้งานเราจะลงไปหาเขาเนี่ยนะครับได้ความจริงใจขนาดไหนผมจะไม่ใช้โทรศัพท์
อืม ครับ
จะลงไปเลย
ครับ นั่นก็คือ ข้อสังเกตว่าความยุติธรรมการดูแลคนนะครับ
ครับ
คิดว่าในส่วนของการทำธุรกิจ Giffarine เนี่ย สามีและภรรยาถ้าได้มีโอกาสจับมือ tag team และลงมือทำคู่กันเนี่ยมันส่งผลดียังไง
สุดยอดเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าสมมุติว่าสามีภรรยาเนี่ยแต่การคิดคนละทางนี้ก็ดีเพราะจะเป็นการเตือนกัน
อืม ครับ
ในสิ่งที่อาจจะพลาดหรือไม่พลาดนะครับ
อืม
แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเรารวมกันทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวได้นะครับ
ครับ
ไปในทิศทางที่มันใช่เลยเนี่ยหนึ่งความสำเร็จจะไวมาก
ครับ
เพราะไม่มีเรื่องขัดแย้งนะครับ
ครับ
มีความไว้วางใจกัน
ครับ
นะครับผมว่าเรื่องสามีภรรยาเนี่ยถ้า
อืม
คิดไปด้วยกันนะครับเป็นทิศทางเดียวกัน
ครับ
ยิ่งเป็นธุรกิจ Giffarine สำเร็จไวครับ
ผมถามเผื่อ พูดให้ท่านผู้ชมที่มีภรรยาทำ Giffarine แต่ตัวเองไม่ได้มาช่วยสักเท่าไหร่
อือฮึ
ปล่อยให้ภรรยาทำอย่างเดียวเนี่ย คุณสมดีมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงสุภาพบุรุษ
เออ
ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ตอนนี้ภรรยาทำ Giffarine แต่ตัวเองอาจจะยังเคอะเขิน ใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าแอนตี้นะ หรืออาจจะเคอะเขิน ยังไม่ค่อยเข้าใจ โอ้ เป็นงานของผู้หญิงปล่อยภรรยาเขาทำไปเถอะ อะไรเงี้ย คุณสมดีมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณสามีที่คิดแบบนั้นไหม
เออก็ถ้ายังมีแนวคิดนี้กำลังชมรายการของเราอยู่นะครับ
อ่า ครับ
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอให้คุณเข้าใจว่าวันนี้สิ่งที่ภรรยาคุณกำลังทำมันจะเป็นเรื่องสวยงามของอนาคตของคุณเองไม่ใช่เรื่องของครอบครัวอื่น
อืม ครับ
นะฮะหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ทำนะฮะคุณไม่ทำแต่ขอให้คุณเป็นกำลังใจ
ครับ
นะครับแค่นั้นนะครับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นรับรองว่าสวยงามอย่างแน่นอน
ครับ เพราะฉะนั้นให้วิเคราะห์ก่อนว่าภรรยากำลังทำสิ่งที่จะเป็นความสวยงามในอนาคต
ครับ
ไม่ ไม่ต้องไปคิดเป็นอื่นเป็นไกลและถ้าเกิดเราช่วยกันสร้างในอนาคตของเราก็จะมีความสวยงามแน่นอน
ครับ
ส่วนตัวคุณสมดีกับคุณมณีมีการแบ่งหน้าที่กันยังไงหรือเปล่าครับ
การแบ่งหน้าที่นะครับถ้าลงภาคสนามด้วยกันนะฮะ
ครับ
คุณเมย์จะเป็นเรื่องสินค้า
อืม
นะฮะและส่วนผมจะเปิดผู้มุ่งหวัง
ครับ
นะครับเราจะแบ่งงานกันชัดเจนนะครับพอเข้าห้องอบรมห้องสัมมนาคุณมณีจะเป็นคนแนะแนวทางการการ present สินค้านะครับแต่เทคนิคการเข้าพบผู้มุ่งหวัง
ครับ ครับ
และเปิดใจเลยเรื่องแผนที่มาของรายได้
ครับ
จะเป็นหน้าที่ผม
ครับ มันก็ทำให้ลงตัวธุรกิจลงตัวพอดีเอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของวิธีการพิชิตเป้าหมายและพิชิตความฝันกันบ้างว่าคุณสมดีเขามีเทคนิคในการที่จะพิชิตเป้าหมายและความฝันอย่างไร เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับ
ไอ้คนที่ฝันใหญ่นะครับ
ฮะ
มันไม่ผิดนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้การฝันใหญ่ของคนของคนบุคคลเหล่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่สอดคล้องกับการที่การกระทำ
อืม
มากกว่า
ครับ
อ่าอย่างที่ว่าความรู้นะครับใน product ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับวันนี้อยากจะสร้างยอดสักหนึ่งแสนบาท
ครับ
แต่ถามแค่ยาสีฟันหลอดหนึ่งเนี่ย
ครับ
ยังอธิบายไม่ได้เลย
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันคงเป็นเรื่องยากกับความฝันนะฮะ
อืม
ผมเลยพยายามบอกทีมงานว่าวันนี้ ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จเนี่ยมันต้องมีทีละขั้นเป็นขั้นเป็นตอนของมันอย่าไปข้ามขั้น
ครับ ครับ
ถ้าข้ามขั้นถ้าข้ามได้คือได้ฮะแต่ข้ามไม่ได้คุณจะ
ครับ
ลดตัวเองลงมา
อืม
และหายไปเลยก็มี